เอ้ยมาแล้ว
มาแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
กินข้าวไป
เสียขาวมีคนละโตจ้ะ บีบ่ได้ซัก
มาแล้ว
แห้งบ่พี่หน่อย
บ่มี
บีบ่กล้าซักบีย่านบ่แห้ง
แต่ข่อยก็มีตัวเดียว
ซอเฮ็ดมา200ตัวมันเบิดแล้วว่าซั่นจ้ะ แม่นมันเด่น เตี้ย โอ้ไม่หน่อยมีความสามารถอีหลีพวกบีย่านมันบ่แห้งเลยบ่ซัก เออ
ไปพุ่นอะไป
สวัสดีค่ะ
ถ่ายเอาใหญ่เลยถ่ายเอาใหญ่
บาสย้ายไปเบิ่งหนังอ่ะ เบิ่งซุมื้อ
ยับเข้าไปอีกย่ายยับเข้าไปอีกย่าย
หนึ่งสองสาม ถ้านัดเพิ่นเฮาต้องนัดเพิ่นจักโมง
ถ้าพี่บีจะไปอ่ะหนูจะถามคิวตอนนี้หนูยังไม่รู้อ่ะ
จะมาเบิ่งหนังบ่
เดี๋ยวคุยน้ำคุยเวลา
เจ้าอายุจักปีแล้วมันย้ำมาถึงเจ้า
หนูไม่รู้ว่ามีคิวหลุดไหม
เดี๋ยว จะมาเบิ่งหนังกันบ่นี่
บา ส
ใช่อ่อนนี่นะ
บาสมาเบิ่งหนัง
เดี๋ยวเจ้าบ่ได้เบิ่งหนังจักปีแล้ว เบิ่งเป็นสาว สาวสำน้อย บ่20 ปีถึงบ่ท่านเบิ่งหนังนี่ สวัสดีครับ
ยายมาเบิ่ง
เราบ่เคยเบิ่งเราบ่เข้าโรงหนังมา20 30 ปีอยู่
วันนี้สิได้ไปเบิ่งเจ้าของ
มาดิ คุณยายนี่70กว่าปี
บา
บ่เข้าโรงหนังมาจักปีล่ะ
บ่เบิ่งยังบ่เขาจักเที่ยเราชีวิตเราบ่เคยเขาจักเที่ย ยายเราสาวโสดมาเด้
มา โสด
สาวโสด
พ่อเนื้อคู่แล้ว มาครับไปบ้าน
บาส
คุณยายสุขภาพแข็งแรงเลย อยากมาอยากเบิ่งอุ๋งอิ๋งบอก
กันอุบลรัฐนะ ยายมาแล้วนี่แต่นี้อยู่ขอนแก่น
เพิ่นบ่ได้เอามาครับ
น่าสิมาเห็นรถ
เบิ่งรอบไหนครับนี่
รอบนี้ก็รอบไปแต่สิเบิ่งอีก
โอ้
จองให้ลูกจองต้องขึ้นนี่รอบบ่ายเพราะว่าย่านรอบนี้มันเต็มนะย่านบ่ได้นั่งน้ำกัน
ครับ
วันนี้มันเลยได้นั่งน้ำกัน
จะ
แป๊บเขาบอกตลอด
ยังมาเบิดบ่ ยังมาเบิดจ้ะ ว้าวบัตรยังเหลืออยู่นะคะ มาได้เลยนะคะ เนี่ยก็ลูก แม่ ย่ามันบ่มีหม่องนอนว่าหม่องอุ๋งอิ๋งจังได๋ก็บ่เต็มซะดอก เอาเพิ่งไปซื้อของ เดี๋ยวเพิ่งเอามาเอาหยังบ่ เบอร์ขึ้นหน้าล่างแท้คลิปแหม เออคือน่ารักแท้โบไหม เบิ่งยายแล้วดีใจหลายพุ่นน่ะแล้วมาเบิ่งหนังแหม70เท่าใดแม่
จ้าเบิ่งซุมื้อซุมื้อเก่งเว้าเสียงดีจ้อยๆ
บูแม่70เท่าใดจ้ะ
71
ป้า71ปีมาเบิ่งหนัง เบิ่ง คุณครู <laughs> วิว้าชนดาราว้า
รู้ยังไงสุดหล่อ ซุปตาหลับ
ว้า
พี่เบิร์นอ่ะ แอนไม่ได้กินอะไร
เกือบเป็นลม
ใครเอาหรือยัง
เป็นยังจ้ะ
สนุกไหม
แมวอยู่ในรถ
อุ้ย
อุ้ยเข้าไปได้ยังไง
เดี๋ยวว่า
แมว เพิ่งเจอ
ว้า
เข้ามาก่อนที่นี่จะเข้าไป
อุ้ย
ถ้านี่เข้าไปนี่แบบ
ว้าคันแม่นบีนี่ช็อกเลยแบบ
ไม่ได้เห็นหน้ากันแน่
ป้าถ้าซอเข้าไปนี่คือ
แม่มาได้ใส่เข้าไปนี่คืออันนี้กันแน่
โรงพยาบาลแน่นอนเลยเนาะ
ช็อกเลยแหละ
ไปดูลูกมันด้วยนะมันคลอดลูกหรือเปล่า
เนี่ยอันนี้ยังดุกดิกดุกดิกอันขนขานี่ดุกดิก
ว้า
ว่าแมวมันเข้าไปเจ้าไหนเนี่ย
เออมันเต้นเข้าไปยังไงอ่ะ
เปิดประตูรถไว้แล้วมันบีเคยเปิดประตูรถมันนั่งอยู่ในรถ
เออ
ช็อกเลยแบบพี่น้องห้องแบบ
โอ้ยไข่สั้น ขนาดที่พึ่ง เราบอกว่ามันอยู่ในหันแล้วเชื่อไหมว่านี่เดินวนรถ
มันจะหลอนนะ
หลอนนี่เดินวนรถ
ร้อนอีหลี
หลอนอย่างนี้ดิ
เดินวนรถเชื่อไหมว่าแบบไม่กล้าเข้านั่งรถอ่ะ
ไม่เวลาขับรถไปนี่ระวังนี่ซอระวังนะ
จิตไปเลยอ่ะหลอนไปเลยเดินเข้าไปนั่นเลยเปิดอันนั้นออก
เวลาจอดรถแล้วมันวิ่งขึ้นไปไง
เปิดอันนี้ออกดูสิว่าเสื้อผ้าโดนขนแมวโดนอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจิตตกเลยอ่ะนี่กว่าจะขึ้นรถได้นะข่อยแบบ เดินวนรถเลยอ่ะ
พี่แล่นไปหาพี่นนท์ทั้งเบาทั้งไห้เรามียานเนาะคนมันยานเนาะ
ไม่มีแล้วมันมีตัวเดียวนี่แหละ
ทั้งเบาทั้งไห้
พอพี่พึ่งบอกว่ามันออกไปแล้วใช่ไหมยายอยู่ในครัวเนาะเปิดประตูเข้าไปบอกยายยายคือแบบคือ ก็รู้ว่าเสียที่อย่างอ่ะทั้งที่มันออกไปแล้วคือมันยังหลอนมันยังกลัวอยู่ไง กลัวมากแบบ
สั่น
ใช่ใช่ โอ้ย
มาเด้อก่อนเด้
โอ้ยไปแค่นี้หนีแบบนี่
อ
เอาคนด่าน
เขาจะเข้าใจไงเพราะว่า
เนี่ย
แม่น
เขากลัวเหมือนกัน
ความรู้สึก
แม่น
แบบเจ้าเลยน่ะ
สั่นแบบน้ำตาไหลเลย
พี่เพิ่งเห็นมัน กระโดดกระโดดไม่รู้มันเข้าไปตอนไหนคือถ้าเข้าไปต่อ มันวิ่งข้าม โหถ้าอยู่ในรถแล้วมันวิ่งอ่ะ
เนี่ย
โอ้ย โอ้ยอยากติดรถนี้แบบ
แล้วบัตร
เอาพระเอกหลับ
เวลาหลับขึ้นรถเมื่อกี้อะหลับ
พระเอกหลับ
ใจวายแล้วอันนี้อยู่ในที่แคบๆด้วยกันอย่างเงี้ย
เป็นดารา
เอา โอ้ได้บัตรฟรีเบิ้ง
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
เบิ้งดีใจได้บัตรฟรีแหม เบิ้งดีใจ โอ้ยเบิ้งดีใจหลาย เอา ดีใจหลาย เบิ้งดีใจหลายกระโดดว่าสั่นแหม แล่นลูกแล่น แล่นแล่น โอ้ย ปัดพี่ตันแสดงคือไรเนาะตอนย่านผีแล้วเนาะ
อะไร
เมนยังวะ
บ่เป็นไง
เมนยังวะ
ได้ปะ
เออ
แต่ว่า มีคนบอกคือว่าเอาแสงขึ้นให้พระเอกกัน
มันเกี่ยว
งั้นเอาขึ้นให้คือเก่า อันนี้เนี่ย
เหลืออีกใบหนึ่งแต่ พี่นนท์บอกให้ซ้อฟังในเมื่อนั้นที่เขาย่านไหลเขา ที่เขา เมื่อที่อาจารย์อุ้มพาดบามานะ <laughs> เอ้าแล้วก็หนาคือพี่เบลแท้ หน้าเหมือนกันเลย
เอื่อยบ่
คือกันเลย
มีนวดขาย
ปวดขาแล้วสัตว์
ปวดขา ไปใส่
จิบ่ปวดขาได้ยังได้ทายได้10คลิปแล้วแม่อุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยว
เราก็ตีหลายครั้งเนี่ย
เออเอาตีลูกแข็งแท้
คอยตัวนี้ให้บอกน้ำบ่อาบ อุ้ย
แม่นี่ปอมแปมเลย
เออ
ว้ายอุ้ย
แรง
อุ้ยสะเทือน
แรง
อุ้ยสะเทือนมาก
เตือนมาก
สะดุ้งเลยอ่ะ พี่ปอมแปมสะดุ้งเลย
ไปลาวจะไปด้วยนะลาวอ่ะ
เออพอได้มีมูเนี่ย
โอ๊ยพี่น้องไปหลายหลายอยู่กรุงเทพมาก
มีท้ายคลิปอีกก็คืนมีบ่มีมู
ไป
ท้ายผู้เดียวก็คืนได้จ้ะบ่มีมูแม่น ไปผู้เดียวจ้ะ
ไป
น่าสิแม่นจ้ะเพิ่นยังบ่ทันได้
ไปกลับไปกลับ
ไอ้นั่น ไปหนองคายไปลาว
เอารถไปจอดไว้หนองคายแล้วก็อาจจะมีรถมารับรถ
แม่นบ่ เลี้ยงได้เด้อพี่
หายละ3 ล้านไหม
3 ล้านกีบอ่ะ
3 ล้านกีบ เป็นเงินไทยจักบาทปะ5,000 กีบมา20
เบอร์คือติดโบน่ารักแค่ เด็กหญิง เด็กหญิงอุ๋งอิง เอ้า <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สมีฝากหนังคายอ้อด้วยนะคะฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ